ผมร่วงแค่ไหนที่เรียกว่าอันตราย สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดนัยธรรมพิบาล Medical Director จาก BEQ Hair Center ครับ การที่เรามีผมร่วงทุกวันนั้นต้องถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้รับข้อมูลหรือเคยได้ยินมาบ้างว่า 100 เส้นเป็นเกณฑ์นะครับ บ้างก็บอกว่าถ้าเกิดผมร่วงเกินกว่า 100 เส้นต่อวันเนี่ยจะถือว่าผิดปกติต้องรีบไปตรวจอะไรแบบนี้ ซึ่งหลักการตรงนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับ เพราะว่าเส้นผมเดิมบนศีรษะของแต่ละคนนั้นน่ะมีไม่เท่ากันหรอกครับ ตามตำราครับเขาบอกว่าการที่เรามีเส้นผมหลุดร่วงตั้งแต่ 30 ถึง 180 เส้นนั้น ก็ยังปกติได้ครับ ขึ้นอยู่กับผมเดิมบนศีรษะของเราอะครับ ผมที่ร่วงนั้นร่วงอยู่ทุกวัน แต่ยังไม่เห็นเส้นผมตรงไหนหายบาง หรือเห็นดวงตรงไหนที่เส้นผมมันน้อยลงไปกว่าปกตินั้น ก็ยังถือว่ามันมีตัวที่ขึ้นมาแทนที่ยังพอดีกันอยู่นั่นเองครับ ถ้าผมร่วงมากกว่า 20% จากเส้นผมบนศีรษะทั้งหมดนั้น ถึงจะเรียกว่าเริ่มผิดปกติ มันจะมีคำทางการแพทย์ครับที่เรียกว่า telogen effluvium ครับ นั่นแหละครับ เป็นสัญญาณที่บอกแล้วว่าคุณเริ่มมีอาการผมร่วงมากกว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาผมร่วงหรือสุขภาพหนังศีรษะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับผมได้ที่ BEQ Hair Center หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ